สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับมื้อนี้ก็ลอยอีกแล้วเด้อพี่น้องลอยขึ้นภูครับหนีโควิดขึ้นภูพี่น้องเอ้ยภูแลนคาคือเก่าครับ สิพาพ่อแม่พี่น้องผมมาเบิ่งสวนผลไม้เทิงภูครับมื้อนี้ก็ได้ มันนำหาสวนแล้วพ่อแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็สิเป็นผลไม้ชนิดใดก็ค่อยถ้าเบิ่งนำกันครับเนี่ยเจ้าของเราก็อยู่พอดีเลยพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้ นี่คุณพ่อเราอยู่พอดีเอาตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตาแนะนำซื้อจากน้อยนะครับ
ไอ้ผมพ่อบุญสงฆ์บุตรสีเขียว
บุตรสีเขียว
เออสวนประสงค์ทรัพย์ บ้านท่าเว่อหมู่เจ็ด
หมู่เจ็ดตำบล
ตำบลท่ามะไฟหวาน
อำเภอแจ้งข้อ
อำเภอเจียงค้อจังหวัดชัยภูมิครับผม
โอ้เป็นเจ้าของสวนปลูกอีหยังแน่ครับเนี่ย
ปลูกยางพาราแล้วก็ปลูกเงาะปลูกลำไย
ปลูกลำไยปลูกเงาะ
ปลูกสตอ
โอ้เป็นเป็นสวนผลไม้แม่นบ่ครับ
ครับผม
อืมปลูกมาจากปีแล้วคุณพ่อเนี่ย
ปลูกได้เป็นสิบปีแล้วเนี่ยเงาะ
สิบปีแล้วโอ้ แต่ว่าก็สิเป็นเนี่ยที่เอียงๆเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับครับ
พาแต่คุณพ่อพาชมเนี่ยถนนมีต้นทั้งใดแน่เนี่ย เขาทั้งใดทั้งพี่บ่
เขามุมนั่นรุ่น
มันมันบ่สันบ่
มันสั้นไปจากลงไป
เอาไปทั้งใดสนะ
เขาก็ไปน้ำทางเลยเบิ่ง
เอาไปไปไปพี่เสนไป
ไปน้ำทางแหละ
ครับไปพี่น้องพวกเบื้องต้น ต้นนี่รุ่นแรกๆเล่นบ่คุณพ่อเนี่ย
รุ่นแรก
ปาด ปีนี้เป็นใดครับผลผลิตคุณพ่อดกดีบ่หรือจังใดเทียบ
ก็พอได้อยู่
เทียบกับซูปีอ่ะ
เออไล่สาร
อืมนี่
บ่ใส่ปุ๋ยบ่ใส่
โอ้ดีเด้ต้นมันเงาะแม่เป็นเงาะพันธุ์หยังก็คุณพ่อไหน
ฝุ่น พันเงาะโรงเรียนครับ
เงาะโรงเรียน
ครับผม
มันคือเขียวอยู่ครับที่สูงย้ำใดคุณพ่อไหน
เอ่อมันซ่ามันมันเฮาบ่ได้บีบไปเร่งมันแหม
อ๋อมันคอยตามธรรมชาติ
เป็นเออเป็นธรรมชาติ
ครับ คุณพ่อรถคันนี้บ่ได้บ่
ฮะอยากลงลางติ
พวกพวกมุนน่ะมันอยู่ทางพุ่น
เออไปสัญญาณลงไป
<laughs> ไปครับชมสวนในเนื้อที่จากไรคุณพ่อมีจากต้นเนี่ยของเจ้าเนี่ย
อันนี้ก็ เบิดสองฝั่งน้ำนี่ก็เป็นสิบห้าไร่จำพอปลูกผลไม้นะ
สิบห้าไร่ ไร่ผลไม้เนี่ยสิบห้าไร่อ่ะ
ผลไม้เอออันมูนั่นร้อยกว่าไร่
ป๋าเนื้อที่ร้อยกว่าไร่กว่า
<coughs>
โอ้มันคือสันติงลิงแท้ล่ะพี่น้อง
นี่แล้วกัน
อืม เห็นบางเงาะนี่มีจากต้นคุณพ่อจะปลูกจากต้นครับ
<coughs> มามาลงเพื่อ ร้อยต้นเอามาปลูกอะ
ร้อยต้น
แมน
ก็สิใหญ่ๆกันอยู่แม่นบ่
อืมใหญ่ๆสองฝั่ง
ป๋าคือสันเนี่ยพี่น้องลงได้บ่ล่ะคุณพ่อเป็นตาลงบ่
เนี่ยหังอยากลงก็มาลงรถ
เพิ่งพี่น้องล้มมีอัน
มา คอยลงมา
นักท่องเที่ยวครับพวก
อันนี้เก็บขาดอก
คือแม่นขโมยมันลักมาเงาะเพิ่นบูพี่น้องพากันหอบเอาหอบเอาไปตั้งกิโลให้เราบนน่ะ
แม่นนักท่องเที่ยวว่านั่นวะติ
ขโมยได้พี่น้องว่า
เออ
โอ้บางนึงอยู่ถึงพุ่นแม่พี่น้องมึงด้วย
เออ เออ
อ่าพี่น้องเบิ่ง สมนี่มันเป็นขโมยคือใดบุญเนี่ยเบิ่งพี่น้อง
หวาน
โอ้บักอันนึงอยู่ถึงกว่าพี่น้องเบิ่งว่า
อันดับหนึ่งหมดแล้ว
ปาด ได้รับอนุญาตจากเจ้าของเพิ่นแล้วติเนี่ย
<laughs>
โอ
มามาเอาหนาพี่มันมาเอาหนาพี่น้ำ
้ ครับทั้งพุ่นก็มีอีกดิคุณพ่อน่ะ
เออนี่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 มัน
โอ้พุ่นเด่นย่างดกพุ่นเนาะนี่แม่
เพื่อ อันนี้มองว่าท่านได้ต้องมันก็ไข่อยู่
โอ้มัน
ต้นนั่นเขาเอาหลายแล้ว
มันต้นใหญ่แล้วเนาะคุณพ่อขายจากรอบแล้วครับเนี่ย
สามสามรอบแล้ว
โอ้ปีนี้ราคาหน้าสวนเป็นไดครับดีบ่
อ่ากะหน้าสวนกับบ่มีใครมาซื้อเอาไปขายตลาดเจียงข้อลูกสาวขาย
โอ้ ได้เอาไปขายเอง
เออสามสามโลร้อย
มันอยู่ไหนเพิ่นบ่เห็นที่เพิ่นเนี่ย
โลละสามสิบห้าสามโลร้อย
เนี่ยพันโรงเรียนมันบ่
แม่น พันเงาะโรงเรียน
โอ้ตอนนี้ยังหลายบ่ครับผลผลิตเนี่ย
มันก็ติหัวแต่สิเคิงเห็นปะ
โอ้ของก็ได้เครื่องทาง แสดงว่ายังหลายอยู่ด้วยซั่นเนาะ
เพื่อเพื่อเพื่อ พูดต้นฟ้าเครื่องข้าวเห็นบ่
โอ้มีแต่ต้นใหญ่ๆ
ไปท้ายไปพุ่นหัว
ไปทางใดไปทางนี้ติไปสัญญาง
ไป มันไปง่ายอยู่
ไปครับยางชมสวนไปโอ้นอกจากทุเรียนแล้วก็มีอีหยังมังคุดติคุณพ่อเนี่ย
เออมังคุดอันนี้อันนี้ได้สามสิบเก็บไว้ไว้เอาไปวัดมืออื่น
เนี่ยเป็นหน่วยแล้วติเนี่ย
เออ เก็บเอาเบิดแล้ว
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวครับต้นอีหยังเนี่ยนี่
อันนี้หวานชักมดลูก
หวานชักมดลูกเป็นสมุนไพรติครับขายได้อยูนบ่
เป็นสมุนไพรไว้แต่ขายเฮ็ดให้ไร้สาร
โอ
คือเฮาบ่ให้ยามาใกล้
้ เราปลูกแบบบ่ใส่สารเคมีเลยเนาะครับเนี่ย
อืมธรรมชาติเลยเนี่ย
มะเงาะเนี่ย
เออ
ปาด
จองว่าท่าท่าพร้อมมันบ่
ว่าได้ขีดอีกอย่างเลยปลอดภัยกัดหน่วยได้เลยมันบอกคุณพ่อ
อืมคาบเลย
โอ้แต่ว่าต้นของเรามันสูงแล้วพี่น้องเราปลูกหลายปีแล้วเว้ยหัวลมลื่นครับ
เนี่ยทั้งใต้มันบ่ดกต้นสตอมัน
โอ้แต่ว่ากล้องผมที่อาจจะบ่เห็นหน่วยเด้อพี่น้องหน่วยอยู่สูงสูงกว่า
คุ้มมัน นี่นี่นี่ พี่พี่แม่นี่แม่ต้นนี้เอาต้นนี้ดิ
กว่าครับหน่วยหน่วยหลายอยู่แต่ว่ากล้องผมมันสูงบ่สูงพอ
เอาเอา เอาต้นนี้มันเห็นบ่
เห็นครับเห็นอยู่กว่า
เออมุ
พี่น้องเห็นบ่ครับผลหน่วยมัน
ปีกายต้นนี้ดกดก
เนี่ย อ๋อต้นบักสูงไหมพี่น้องเบิ่ง
เนี่ยเดี๋ยวต้นสตอเนี่ยออกซะ
เนี่ย คันเวลาเก็บเด้คุณพ่อเฮ็ดได้จ้างแรงงานติ
มันงำ จ้างด้วย
มันอยู่สูงพ้นเนาะ
จ้างอย่างเดียวไปขึ้นนี่มัน
ไปครับขึ้นไปใส่อีก ยังบ่ทันทั่วอยู่บ่ครับสวนนี่
หมดแล้วมันก็พูดเด
เฮ็ดสวนผลไม้ถึงภูนี่มันเป็นไดคุณพ่อเจ้าเฮ็ดยากบ่เนี่ย
อัน
ใส่น้ำอีหยังหดครับเนี่ย
ใส่น้ำ น้ำซับที่แรก
เป็นน้ำซับ
แมน
นี่สระพักอยู่ติครับสระอยู่ใส่
มีมีหนองมีฝาย
โอ้เป็นน้ำซับพี่น้อง ที่เรานี่สั้นสั้นได้พี่น้อง เฮ็ดบาปเราเด้พี่น้องพาเราขึ้นลงห้วยเลย
จนเราดูทับสินดิ
โอ้
เราไปพา
โอ้ขาบ่ดีพ่อหมูขออภัยหลายๆมันพ่อเอาอยู่มุมนี่ละซั่นน่ะ
นั่นนั่น
เนี่ย
นี่นี่
โอ้เพียครับอยู่ทั้งที่กระดกแล้วพี่เนาะ ปกติบนบนลงยางก็ได้เด้เนาะ อยากว่าเอาต้นเผือกค่อยเห็นดี
ย่างไปหันย่างไปหันอ้อมมานี่
ครับมาเบิ่งโอ้งานนั่นกองของน้องอยู่
โอ้ย เอ้ยย่างไปพุ่นเนี่ย
ครับเบิ่ง
โอ้ตายตายตาย
โอ้ เจ้าบ่เคยลงจากเสียที่สันคุณพ่อ เห็นปากเจ้าเนาะสันเนาะ
โอ้ย เออ
ปกติย่างมาพี่ก็แล้วได้เนาะหันเนาะ
กลับบาถ้าอยากลงอยากลงหาเขา
โอ้ หาแต่คุณพ่อมาพี่สันไหน อ่าเป็นเงาะพันโรงเรียนปลอดสารเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากมาชมบรรยากาศก็หาทางเข้ามาเอาครับบักในเลย
ป่าโป่งพันปีนั่นละ
โอ้ทางไปป้าโป่งกันบ่คุณพ่อนี่
นี่ละ
อ่ายังหน่วยยังหลายอยู่พี่น้อง
มูนี่บ่ท่าน
มันมันสิไหวเดือนใดคุณพ่อมันคือเริ่มเขียวอยู่
มูนี่บ่ท่านต้องดอกโอ้ยเบิดพรรษา
รสชาติเป็นใดคุณพ่อรสชาติดีบ่
เอากระซิมให้พี่น้องเพิ่นเห็น
อืมเดี๋ยวพี่น้อง
หวานเจี๊ยบเอาแล้วปิดรถนั่น
มาฮอดที่เราต้องขออนุญาตชิมให้พ่อแม่พี่น้องผมเบิ่งก่อนครับ
<laughs> เหี้ยมาท่าหนทางอยู่บ้านโอ้ย ข่อยเมียข่อยเมีย
ปลาคือแห้งดีแท้
เขียวก็กินได้
อืมแห้งดีพี่น้องสุดยอดสุดยอด
อันเขียวเขียวหน่วยไงน่ะท่าพร้อมหมดแล้ว
ขายชิมอยู่พี่น้องเดี๋ยวชิมก่อน อย่าเอามือจับ
หลายพอดี
มันเป็นการสั่นเอามือจับบ่ได้
เนี่ยมัน
ให้พี่น้องมาเบื้องต้นนี่ดูครับพุ่นน่ะปุ้ย
ต้นนั้น ยางกะติฟันออกเนี่ยซุปเนี่ย
เห็นบ่เห็นบ่กล้อง
ให้เขาเอาน้ำมันก่อน
หน่วยยางแดงเลยครับนี่
นี่แหละดึง
แต่ว่ามันที่อยู่สูงสูงพี่น้องกว่า
ฟับเนี่ยมันซื้อมาจะ ท่าแซะผุนด้วยนี่
โอ้พุ่นกับต้นนี่
กระแสะกระแสะกระแสะเข้าไปผุนด้วย
เดี๋ยวพี่น้องนี่แกะไอ้เบื้องอีกครับนี่
พี่น้องทุกคนเนาะ
เป็นหน่วยหน่วยปลอดสารเด้อพี่น้องแห้งดีดีครับนี่
เอาท้ายต้นเพื่อใต้เพื่อ
เบิ่งครับเบิ่ง รสชาตินี่สุดยอดครับ อืม ทานรส
สวยเนี่ย
รสรสรสชาติสุดยอดพี่น้องเลยแซ่บแซ่บ
บ่ครับบ่ได้ใส่จักอย่าง
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่
โอ้ถ้าเจ็บขายเอาซื้อๆเนี่ย
เออเอา คักๆโดยบ่ต้องลงทุน
ปาด เป็นมะเงาะที่บ่ลงทุนเลยติครับเนี่ย
แมน
โอ้ปุ๋ยก็บ่ใส่แม่พี่น้องเบิ่งด้วยครับว่า ตอนนั้นยังดกอยู่
ธรรมชาติ
ธรรมชาติแล้วแต่แมงอย่างที่เจาะมันบ่ครับ
นี่เอาสามเที่ยวเลยพัสดุ
เนี่ย ปาดเป็นเงาะร้อยกว่าต้นว่าติว่างั้นน่ะ
ร้อยต้น
มันก็สิใหญ่กันอยู่ทั่วที่มันบ่คุณพ่อ
อืมอย่าอยู่ฟังปุ่นแน่เนี่ยเนี่ย
อืม เป็นพัน ผมซิมเบิ่งแล้วพี่น้องมาเงาะเราแซ่บแซ่บแห้งแห้งพี่น้อง ช่วงนี้บ่ทันได้ไว้ด้วยครับผู้ใดอยาก ชมบรรยากาศในสวนกับม้าครับเส้นทางมาป่าโป่งพันปีเนี่ยครับ มาซิมมาซื้อผลผลิตแล้วพี่น้อง เพราะว่ามาเงาะสดๆคันผู้ใดเคยกินแล้วก็สิรู้รสชาติอยู่ครับมันบ่ทันมีน้ำมันสิแห้งแล้วมันสิหวานดีครับเนี่ยเบิ่งพี่น้องเอาเบิ่งเอา อ่าต้นมันแต่ว่าต้นอยู่สูงจักหน่อยเด้อ ขันมาซื้อนี่คุณพ่อต้องเก็บเอาเองแม่นบ่ครับเนี่ย
เก็บสั่ง
ต้องสั่งเจ้าไว้ก่อนแล้วเจ้าสิเก็บให้ติ
อืม ต้องเงินเอาไปสั่งเดี๋ยว
บ่สมมุติเพิ่นสิมาชมบรรยากาศแหม
เออมา
มาเก็บแล้วก็ไปสั่งเลยเนาะ
เออก็ไปสั่งโลด
แต่ว่ากันผู้ใดเพิ่นบ่อยากเก็บเพิ่นสิมาซื้อเดี๋ยวเจ้าเก็บไว้ถ่าเพิ่นแม่นบ่
มันก็กันนั่นก็ต้องเอาจ้างคนงานของเขา
โอ้จ้างคนงาน แต่ว่าสวนเราก็จะเป็นเนื้อที่อยู่ทั่วทีปทั่วแดนเนาะคุณพ่อเนาะ พวกเขาบ่ย่างมาทั้งไข่เราได้นั่งเซาเมียแล้วเราว่าขาบ่ดีเพิ่นนะพี่น้อง พาเราย่างขึ้นว่าหั่นแหม อ่าอยู่ในหลืบปานนี้แต่บ่ไปใส่เทียนนอนเฝ้าสวนอยู่นี่บ่ครับนี่
เฝ้านี่แหละปูสม้ปูสมเฝ้าสับ
โอ
มาเอามาเอานุ่มนี่
หา หาสวนเราอยู่ในเติบเลยพี่น้องหายากเติบอยู่ครับ แต่ว่าผู้ใดมาแล้วสวนเราปลอดภัยบ่มีสารเคมีครับนี่
นี่ว่าสวนผสมทรัพย์ตัวให้ว่าสวน
ปลอดภัยจากโควิด แต่ว่า ผู้ใดขึ้นมาข้างล่างต้องเบิ่งเจ้าของดีๆเด้อครับเราปลอดอยู่
นี่นี่เอา เอาถอยจักหน่อยหนึ่งมัน้
โอ ปลอดครับเบิ่งพี่น้อง
ให้มัน
ต้นนี่แม่
เออเอา เปียปุ่มหนึ่งปุ่มหนึ่งเนี่ยเงี้ยเงี้ยใส่ปุ่มนี่น้ำ
อืม แต่มาเงาะนี่มันเก็บพร้อมกันบ่ได้คุณเนาะคุณพ่อแม่นบ่
อืม
มันต้องทยอยทยอยเก็บเด้อพี่น้องเบิ่งเอา
เรียกเอา สอยได้แต่แดงกับเหลือง
ฝุ่นครับฝุ่นลูกค้าเรามาแล้วว่ะลูกค้าซิมของเราเบิดหลายโลแล้วเด้น่ะ ลูกค้าวัยรุ่นนี่ครับว่ะ ผู้ใดบ่เคยเห็นต้นเงาะสดๆดกๆพอให้มีได้ชมอยู่เด้อพี่น้องอู้ว่ะครับ แต่ว่ามันต้องทยอยทยอยเก็บเนาะคุณพ่อมันบ่พร้อมกันเนาะ
มือก้อนอันนี้ย่อยอยู่แล้วเนาะนี่
เนี่ยต้นนี้ทยอยขายไปแล้วดิฉัน
กว่ามาพูดหักเอาหักเอา
โอ้อันพุ่นติคุณพ่อแรงน้ำเดี๋ยวไปเบิ่งแรงน้ำก่อนครับพ่อ
เออเออไปท้ายแรงน้ำดู
ปาน้ำแม่พี่น้อง อันนี้ดิคุณพ่อเป็นน้ำซับอ่ะ
อันนี้เป็นน้ำ
อืมเดี๋ยว
น้ำน้ำฝาย
น้ำฝาย
มายางมาเพีย
นอกจากหมากเงาะแล้วก็จะมีหมากเขียบมีอย่างนี้แน่ก็คุณพ่อ
บักเขียบเปียกายหลายพวกหนังถ้ำสาวมัน
ทำสาวแล้ว
เออมันเลยบ่ได้แต่งเจ้าของ
มันบ่เป็นหน่วยตีกันทำสาวแล้ว
ได้ของเจ้าของป่วย
อืม
อวยใส่ใส่นี่นะ
ปลาพี่น้องเบิ่งมีแต่ต้นดกๆกว่า
เนี่ยท้ายน้ำไปเนี่ยมันงามหลายเนี่ย
อืม
ไปยืนไปยืนหันจังน้อย
น้ำนี่มีเบิดปีนบ่คุณพ่อนี่
นี่เบิดปี
บ่แห้งเลย
บ่แห้งบ่แห้งแท้แต่ว่าแห้งทั้งขืนนี่แห้ง
เดี๋ยวแล้วมันเลิกทั้งพี่ติ
มันเลือกทั้งปุ่น
อันนี้เป็นเป็นน้ำธรรมชาติคือน้ำซับก่อนนี่
น้ำธรรมชาติน้ำซับอยู่ปุ่นอ่างน้ำที่เอามาใส่
เนี่ย ยังมีอีกอยู่น้ำซับอ่ะ
อ่างน้ำมันต้นยางดูดเบิดแล้วก็เลยเจาะ
ปาด
ลูกมาเจาะให้
ครับเจ้าได้ใส่ผู้เดียวติเนี่ยคุณพ่อนี่
ก็ผู้เดียวแล้วห้องผู้เดียว
ติอันนั้นก็แม่น้องเจ้าเบิดติทั้งป่า
แมน
ปาดทั้งพุ่นมีผลไม้วะ
นั่นน่ะบักเขามองไงแดงๆซ่องเห็นบ่
ว่า
นั่นไหม
โอ้มาเงาะเบิ่นนั่นแม่
เออเออบักเงาะต้นเงาะเบิดเออพุ่นดกอากาศอยู่พุ่น
พูดแม่ ปาดเราเราทางเจ้าไปเจ้าไปทางใดคุณพ่อนี่
ฝ่ายพุ่น
โอ้มีไฟไปพุ่น
บ่ไปก็ได้ดอกมันยาก
ครับบ่ไปเราเบิ่งทั้งนี้โอ้ปลาก็มีรถนี่แม่คุณพ่อนี่แม่
เมียแล้วผมเมียแล้ว ฮะ
ปล่อยปลาพร้อมติ
ปล่อยปลาธรรมชาติปลา ปลาคอปลา
อืม
กระเดือดปลากระดีนี่ละ
บอกครับพี่น้องเบิ่งทั้งพูดแม่นเบิดเลยครับสวนหมากเงาะเราเบิดครับ
อืม
เงาะสดๆนี่สุดยอดความแซ่บเด้อพี่น้อง หน่วยอาจสิบ่แดงดีแต่ว่ารสชาตินี่สุดยอด เป็นเงาะโรงเรียนภูแลนคาครับ
อืม
ของสวนคุณพ่อแล้วนี่แหละครับแต่ว่าเมื่อ ฝนตกดีทั้งใจคุณพ่อคือซุ่มๆอยู่เนี่ย
สวนประสงค์ทรัพย์
ผู้ใดสนใจอยากมา
อืม
ซื้อหาผลผลิตอยากมาซิมกะมาหาเราได้ครับนี่เบอร์โทรบอกคุณพ่อเบอร์โทรเจ้าอ่ะ
อืม มันโทษกันบ่ได้ด้วย
โอ้บ่มีสัญญาณที่ไหนอยู่เนี่ย
บ่อ้อยปวดอ้อยซ้อยถึกเสมออ้อยนอซ้อน
<laughs> พี่น้องผู้ใดสนใจกันน้ำหาเองครับ
อืมอยากกินกับมา
สัญญาณโทรศัพท์บ่ต้องเว้าฮ้อนแล้วว่า
บ่อยากกินกับบ่ต้องมา นี่เท่านั้นเด้
<laughs> อยู่ในป่าในดงแท้ๆครับแบบสัญญาณบ่มีเลยพี่น้อง แต่ว่ามาถามหาเอาครับว่าไปทางไปป่าปง ป่าปงพันปีครับ ที่อยู่ใส่ก็ค่อยน้ำขึ้นมาหาเอาเด้อพี่น้องนี่ ยังหลายอยู่ครับหมากเงาะหมากอีหยังเราก็เต็มอยู่เนี่ย ผลครับท่านผู้ชมกับเจ้าของเราก็ย่างไปแล้ว ท่านก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ เน้นบรรยากาศในการรับชมแบบบรรยากาศสวนอย่างที่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ